โอเคครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านครับผม วันนี้พวกผมครับ สตัดนะครับ 3000เพชรเหมือนเดิมนะครับผมมื้อนี้นะ <laughs> ในคลิปนี้นะผมก็จัด3000เพชรให้เบิ่งลั่นๆเลยนะครับนักเตะเข้ามาใหม่ก็หลายตัวนะครับทั้ง อิบาเฟอร์ดินานด์นะครับ week 4นะอันนี้ เป็น RAGNAROK นะครับมาของ part ที่2นะครับหรือ week ที่4นะครับผมอะไรนี่ก็มาน้ำเขานะครับผม ตัวแจมๆนะครับไม่ได้ตัวแจมๆนะครับแต่ผมว่าเฉยๆนะครับคันสีแรก ผมมองว่า ถ้าเบิ้ง week 2ถ้าเบิ้ง week 5 week 6นะครับเพื่อย้อนขับมานะครับผม โอเว่นตัวนี้ก็ดีนะครับ <laughs> skill ยังดีนะครับเรียกว่าเรียกกลางๆแล้วก็พลังงานหน่อยนะครับผม สำหรับ ผู้ใดบ่มีกล่องนะเร็วๆนะครับอยากเล่นอยากได้ตัวซับตัวนี้ก็ซับพุ่งแน่นอนครับแต่ เรื่องจบสกอร์เพื่อนๆต้องเน้นนิดนึงนะครับ <laughs> ต้องเน้นนิดนึงนะครับเน้นในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยิ่ง สิว่าจังไดล่ะถามว่าคมบ่ ก็คมบางอย่างว่านะครับบางอย่างว่าก็คมเกินนะครับติดข้านติดเสามันนั่นนะ ครับโอ้ อันนี้คือมือที่2นะครับมือแรกผมเปิดนะครับผมได้ มือแรกได้ตัวใดบ่ มือแรกผมไม่ได้อัดนะครับเปิดอยู่โรงพยาบาลนะครับได้100ได้ประมาณ106นะครับตัว CB Man U นะครับเฮฟเว่นนะครับ106นะ <laughs> มือแรกนะ นี่มือที่2เอามามือที่3นะครับมันก็โอ้ยเอาเห็นว่าเอาแต่เนี้ยมาหลอดคนเติมนะครับ729นะครับ6,000เขียวนะครับ ผมก็ ส่วนนี้ก็บ่ได้ บ่มีในหัวนะครับที่สิเติมนะครับ ที่แรกผมว่าสิเติมพาร์ทเบคเคนนะครับผมไม่ว่า ถึงมันจะได้ใส่นะครับเงินนะครับ ก็เลยเผาๆไปก่อนนะครับผมใส่ที่จำเป็นก่อนนะที่ผมก็โอเคนะครับตอนนี้นะ ผมก็จัดน้ำมัน109มาใหม่นะครับผมก็มาแทนตัว107นะก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับสบายนะครับน้ำมัน109นะ ขอตัวมาแทนขอตัวซีบีเนี่ย โอ้ อาเจนซีเอ็ม108บ่เบิ่งที่108ที่สวย10แต้ม เอาวะเริ่มเห็นแวววะ เริ่มมีแวววะ วันนี้ถือว่าบ่เก่งนะครับ ได้108นะครับได้เกิน106ก็ดีใจแล้วนะ3เพชรนะ <laughs> ตั้ง บ่หวังนะครับเพราะว่าเปิดเรื่อยๆนะครับผม ตัวก็111หลายอยู่ดีกับบอกกันนี้นะ มาถัดมาอีกมือนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ3เพชรนะครับผม นี่ก็จัดให้วีค4แล้วก็วีค5แล้วก็วีคที่6ผมก็มาจัดให้เบิ่งแน่นอนครับ เพชรพ่อว่าพ่อนี่อีกเรื่องนึงนะครับผม <laughs> ว่าสำใดก็เปิดสมันนะครับแพ็กมาขายนะครับผมผู้ใดดวงดีก็จัดได้นะครับหาพันเขียวนะครับ แต่ผมเบิ่งส่ง กิจ ช่วงนี้มันปั๊มเงินอิ่มยากนะครับ เพราะว่าเงินเฮาอีกเงินอิ่มเฮาหลายๆเฮาก็เอาไปลงอะไรเป็นเวลาไปซื้ออะไรมาแลกเป็นเวลาประมาณนี้นะ เรามันเลยหาเงินอิ่มยากนะครับช่วงนี้นะ แต่ไผสุดตรงสุดตายนี่แหละมันก็หาบ่ยากนะครับเขาเติมยัดไปนะ โอ้แต่ท่งกับเบิร์ดรุ่นแล้วนะ โตริโน่105ไหวบ่วะ ไหวบ่เนาะ105ไหวบ่เนาะ <laughs> ตัดมาอีกมือนะครับผม นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ 3,000 เพชรนะวันนี้เปิดของวันจันทร์นะครับวันนี้นะ ได้แล้วนะอ๋อมันจะมีตัวหลุดมาจากตัวบ่นะครับผมนะ สีแดงดีมัน ขอดีๆนะ Let's go CM แมนยูติโอ้ย เอ้ยควัน เฮ้ยเฟอร์ดินานด์ เฮ้ย เชี่ยเฟอร์ดินานด์ เอาปืดโอ้ยหลายสุดเพิ่งได้เปิด โอ้ยผมว่าคลิปนี้แหละเว้ยสุดว่ะ ผมขอเบิ่งใหม่อีกรอบเลย เฮ้ย มาตั้งแต่เฮ็ดคลิป3,000เพชรมาครับมีคลิปนี้แหละครับลั่นสุดแล้วนะ ผมขอเบิ่งใหม่อีกรอบครับลั่นว่ะ ผมนึกว่าจะเฮฟบักเฮฟเว่นนะครับแมนยูนะครับ CB ไอคอนเหี้ย ก็คิดว่าสิเคยเห็นนะครับภาพแบบนี้นะอู้เกลือมากตั้งแต่เฮ็ดคลิปอันนี้มานี่ผม ได้ดีสุดลิซ่าลิซูแล้วก็นี่นะครับมาเฟอร์ดินานด์นะครับ RAGNAROK เลยนะกิจนี่นะ กิจไฟกิจน้ำกิจหันก็บ่ได้หยังนะครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ จังสี่นี่แม่มจึงมีกำลังใจเฮ็ดคลิปนะ เฮ้ย <laughs> work rate ปานกลางปานกลางไม่มีปัญหานะผมก็เอามาตีลงไม่นี่ก่อนครับมันได้ OVR นะ อย่าให้ได้เกลือเลยได้ไม่ให้ได้เกลือซุมืออะไรมันก็บ่ได้ดึงดูดเนาะ อยากเปิดเบ้าเกลือให้ ผู้ชมทางบ้านนึงนะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ คลิปนี้ผมว่าเกลือแล้วนะครับผมว่าซ้ำนี้นะ แล้วเชื่อมือถัดไปครับ มาครับ ถัดมาอีกมือนะ สัปดาห์นี้ใกล้หมดนะครับมีหลุดมากนะครับ เด็กอีบาวะขอหน่อยเถอะ น่าหลุนกัน ขอดีๆนะ107ขึ้นกับพ่อใจนะครับมือว่านเด็กเปอร์นะครับ โอ้เบิดรุ่นก็จะได้808อยู่ สวยครับ60แต้มนะ ถือว่าได้การนะมือนี้ สวยสวยสวย60แต้มนะ108สแตท บางทีนะ ตัวเกรดดีอยู่ แต่มันต่ำกลางนี่ว่ะ ย่อยนะครับ เฟื่อมาตูนกับบ่สนนะแต่ถาเบิ่ง CB ตัวอื่นมันสิมีอีกบ่นะ ถือว่าได้การอ่ะ มาครับ มื้อนี้ก็วันพุธนะครับ หลุดมาหลายตัวแล้วนะครับ ผมก็มีหลายตัวนะที่หลุดมานะ สัปดาห์หน้าผมเหมือนเดิมนะครับ แต่สัปดาห์หน้าเบิ่งช่วงมี ที่ผมลงไว้ในช่องชุมชนนะครับ มีเช็คตัวเดียวครับน่าสนใจนะ ขอท่วงดีๆนะ ขอท่วงดีๆ โอ้บักหลอกตัวนี้ โอ้บักหลอก อ่านบักหลอกเห็นบ่บักหลอกโอ้ เยอรมัน CM โอ้ย สิว่าจังไดล่ะ เล่นตำแหน่งอื่นมาได้ติเห็นมาตำแหน่งนี้มันก็ได้แต่บักอันนี้แล้วเนาะ <laughs> คันว่าแบบเปิด107บวกจังซี่คันได้อย่างนี้จังเป็นมูเซล่านะคันได้เปิด105 106บวกอะนี่แหละบักนี้ละอันมาจังซี่นะ <laughs> โอ้เอาตัวหลอกเอา หลอกมาตรงตำแหน่งแล้วก็ทีมชาติทีมเดียวกันอีกทีมชาติเดียวกันอีก เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับผมมาล่าปิดเช็คโชว์นะครับผมสัปดาห์นี้ถือว่า success นะครับโคตรสุดยอดนะครับ สุดแล้วครับในที่เปิดมานะครับ 3,000 เพชรนะครับผมชื่นใจสัปดาห์นี้นะครับ เฟอร์ดินานด์นะครับบ่มีอย่างหลายนะครับโคตรล้อมนะครับ <laughs> ที่แรกว่ามันจีวอล์กแมนอยู่นะแต่ว่าเป็นไอคอนนะครับผมก็ตีเหรียญเรียบร้อยแล้วนะ แต่ภาพเบื้องแต้มนะครับที่ผมเปิดมานะ บ่มีของแรงเลยนะเพราะว่าแรงกับลินฮอตแชมป์เบิร์ดสุหมดนะครับก็บ่ได้นะเปิดนี่ครับบาง 2,500ก็เปิดเนี่ยครับแต่บ่ได้เปิดดูส่วนมากสิเปิดแต่ส่วนมากก็ได้น้ำชุ่มกิจแน่นะครับนี่นะ102 103มาอ่ะคลิปนี้เพียงนี้ฝากกดไลค์ติดตามด้วยผมขอบคุณการรับชมขอบคุณการชื่นชอบนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะวีคหน้าเจอกันปีเตอร์เช็ค